สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
ปลาอีกแล้วปลาอีกแล้วดูก็ดูแต่ปลากินก็กินแต่ปลา อ้าวพี่บาสฮะกินอะไรอยู่ฮะเนี่ย
นี่ไงครับไผ่ไส้กรอกแฮมพริกจาก ซี พี เข้มข้นกลมกล่อมครับ เอาไปเลยฮะไส้กรอกแฮมพริกใหม่จาก
โอ้
ซี พี ครับ ใครที่ได้แวะมาพระบรมธาตุวรวิหารนะครับอีกหนึ่งสถานที่ครับที่อยู่ในบริเวณวัดและก็น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทมุนีที่นี่นะครับรวบรวมเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของจังหวัดชัยนาทไว้ครับข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ผมก็ได้มีโอกาสแวะชมบรรยากาศวัดพระบรมธาตุวรวิหารก่อนครับ ซึ่งที่นี่เองเดิมนั้นมีนามว่าวัดพระธาตุและก็มีนามเรียกอีกนามหนึ่งว่าวัดหัวเมืองสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจอยู่แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับโดยมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในองค์พระเจดีย์ภายในอุโบสถนั้นมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ลงรักปิดทองปางมารวิชัยชื่อว่าหลวงพ่อเพชรจำลองครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เสน่ห์ครับซึ่งเป็นภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับพี่เสน่ห์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เสน่ห์นะครับจริงๆแล้วมีชื่อตำแหน่งด้วยนะครับผมนะไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ เสน่ห์ประกอบทอง พันธลักษณ์ชำนาญการ หัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทมุนีค่ะ
ส่วนตัวพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้เข้ามาเนี่ยมีพระพุทธรูปเยอะแยะเยอะแยะมากเลยที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเริ่มจากชั้นหนึ่งมีจัดแสดงอะไรบ้างครับ
ค่ะค่ะ ชั้นหนึ่งเป็นการจัดแสดงเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็จนถึงยุคปัจจุบัน ที่ชิ้นสำคัญสำคัญก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปก
อ๋อครับ
ที่ว่าสมัยศิลปะลพบุรีที่อยู่ในซุ้มจนนำวัดพระบรมธาตุวรวิหาร
ครับ ครับ
แล้วก็พระพุทธรูปศิลปะอู่ทอง
อืม
อยุธยาตอนต้นที่ที่จัดแสดงอยู่ด้านนู้นนะคะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะนอกจากนั้นก็จะมีห้องจัดแสดง ที่สองก็คือเป็นการจัดแสดง
ครับ
เครื่องถ้วยเบญจรงค์
ครับ
แล้วก็เครื่องชุดถ้วยอักษรพระนามของจปรแล้วก็เครื่องถมปัดแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ของพระสงฆ์ค่ะ
ครับ ได้ครับนะฮะหลายอย่างน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราให้พี่พานำชมเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญ ตู้นี้เป็นการจัดแสดงชุดเครื่องถ้วยจปรซึ่งเป็นชุดเครื่องถ้วยเนี่ยเป็นของรัชกาลที่ห้าที่ท่านได้พระราชทานให้พระชัยนาทมุนีค่ะ
อ๋อ ครับนะฮะก็อันนี้ก็เป็นของพระองค์ท่านจริงๆเลย
แล้วก็ค่ะ พระองค์ท่านแล้วก็พระชัยนาทมุนีก็มอบให้พิพิธภัณฑ์ตรง
อ๋อ มาที่อันนี้ครับดูเก่ามากเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ ไม้แกะสลักสมัยรัตนโกสินทร์
ครับ ครับอันนี้ก็คือไว้เก็บ
ค่ะมีอยู่สองหลัง
พระไตรปิฎก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนกับตู้เก็บพวกพระคัมภีร์ต่างๆในสมัยอดีตนั่นเองนะครับอันนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับตู้นี้มีอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นการจัดแสดงพระพิมพ์ค่ะ
ครับ
ที่เราได้จากการรวบรวมจาก จากแหล่งต่างๆ
อ๋อห้องนี้ก็เป็นพระพิมพ์อีกเช่นกันนะครับ
ห้องนี้เป็นพระพิมพ์ส่วนในตู้นี้เป็นการจัดแสดงแม่พิมพ์
ครับ
สำหรับรอ
อ๋อ
พระพิมพ์
ครับ
แบบต่างๆนะคะค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการทำพระเครื่องรวมไปถึงทำพระพุทธรูปองค์เล็กไว้เก็บไว้ที่บ้านเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
ใช่ ใช่เพื่อใช่ใช่เพื่อเขา ใช่เพื่อไว้สักการะบูชา
อ๋อนะครับอันนี้ประมาณกี่ปีนะครับสมมติถ้าแม่พิมพ์อย่างนี้
ค่ะ อันนี้ประมาณ พุทธศตวรรษที่สิบแปด
นานมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มี
สมัยอยุธยานะคะ
สมัยอยุธยาเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือส่วนของชั้นสองนั่นเองนะครับ
สำหรับสำหรับห้องจัดแสดงชั้นบนนี้เราจะจัดจะจัดแสดงโบราณวัตถุซึ่งเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญของชาติก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือหลวงพ่อเพชรเป็นศิลปะสุโขทัยอิทธิพลล้านนาพุทธศตวรรษที่
ครับ ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่สวยงามโดดเด่นในด้านการเชิงช่างการหล่อโลหะอย่างมากแล้วก็มีเพียงชิ้นเดียวในประเทศไทย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
หากใครนะครับผมที่มาเที่ยวที่วัดนะครับอยากจะแวะมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ได้นะครับที่นี่มีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อพิพิธภัณฑ์ชัยนาทมุนีเราเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์อังคารและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เสน่ห์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทมุนีตั้งขึ้นด้วยความสนใจของพระชัยนาทมุนีหรือว่านวมสุทัตโต อดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทและอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารซึ่งได้รวบรวมศิลปะวัตถุโบราณวัตถุที่พบในเขตจังหวัดชัยนาทและบริเวณใกล้เคียงมาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานของวัดเป็นจำนวนมากครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า กรมศิลปากรได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑสถานขึ้นในบริเวณใกล้กับวัดพระบรมธาตุวรวิหารและได้ตั้งชื่อว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทมุนีก็เพื่อเป็นการที่ระลึกแด่พระชัยนาทมุนี นอกจากนี้ภายนอกพิพิธภัณฑ์ยังมีอาคารพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านซึ่งเป็นการจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรการทำมาหากินวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยในอดีตและแสดงถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านที่คิดประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุธรรมชาติในการดำรงชีวิตประจำวันอีกด้วยครับ ที่นี่นะครับนอกจากจะมีโบราณวัตถุจัดแสดงแล้วนะครับยังมีส่วนของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่น่าสนใจไม่แพ้กันอีกด้วยครับในช่วงหน้านะครับเรายังคงอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับแต่ว่าจะมีอะไรรออยู่นั้นติดตามชมครับ
And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to